ไปดูความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กกันหน่อยละกันคุณผู้ชมทางด้านผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับในการจัดกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนร่วมลงชื่อกล่าวหาข้อกล่าวหาถอดถอนกรรมการปปชที่ต้องสงสัยทุจริตต่อหน้าที่
ค่ะ
และฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง ภายใต้หัวข้อปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปช พื้นที่แรกคุณผู้ชมฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาหลังพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภามาแล้ว
อืม
ปรากฏว่ามีประชาชนเดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะครับโดยต่างนำบัตรประชาชนมาแสดงเจตจำนงเพื่อขอร่วมลงชื่อตามสิทธิรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
หกสิบ มาตรา สองสามห้า สองสามหก เพื่อข้อกล่าวหาตรวจสอบกรรมการปปชฮะ ทางด้านบิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกเลยนะฮะตั้งแต่ว่าหลังจากยื่นหนังสือเนี่ยนะฮะจนถึงวันนี้ไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงมีประชาชนมาร่วมลงชื่อแล้วกว่า หกพัน รายถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกหลังมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะมีการล่ารายชื่อเพื่อกล่าวหาตรวจสอบกรรมการปปชเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข้าราชการของรัฐและจากนี้จะไปต่อในอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงและอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนที่จะไปต่อในอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีโอ้ไปหลายพื้นที่เลย
อืม
ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ และหลังจากนั้นช่วงสัปดาห์ต่อไปพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
และก็อุดรธานีปิดท้ายที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ไปหลายที่ไปหลายภาคไปหลายจังหวัดคุณผู้ชมฮะโดยยืนยันนะครับว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้จะใช้เวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์ก็จะหารายชื่อได้กว่า
อืม
สองหมื่น รายชื่อตามเงื่อนไขแล้วโดยจะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดเพื่อยื่นให้กับประธานรัฐสภาตามหลักเกณฑ์และหากไต่สวนแล้วมีเหตุให้เชื่อได้ว่ามีการกระทำความผิดตามข้อกล่าวหาจริงประธานรัฐสภาก็จะส่งเรื่องไปให้ประธานศาลฎีกาเพื่อพิจารณาถอดถอนต่อไปตามขั้นตอนครับ
ค่ะ
หนังสือนะผมเห็นแล้วผมผมเห็นแล้วนะครับ ตอบกลับผมเห็นแล้วแต่แต่แต่ก็ต้องเรียกว่าต้องระวังนะครับนะคืออย่างนี้การตอบหนังสือแบบนี้นะครับนะผมขอไม่พูดเพราะว่า คนจะต้องตอบได้เนี่ยคือกฤษฎีกาแต่ไม่ใช่รองปลัดตอบเองเพราะฉะนั้น วันนี้ท่านต้องไปดูนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะอยู่ระหว่าง เสนอกฤษฎีกานะครับแต่ไม่ใช่รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีไปตอบมันอย่างนี้นะเพราะอย่าลืมว่ารองปลัดเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นกฤษฎีกานะไปตอบไปตอบเองไม่ได้คือเรื่องอย่างนี้ระวังนะครับไปคิดเองเออเองเนี่ยนะมันจะเข้าข่ายความผิดนะครับยังยังไม่ดำเนินการอะไรนะครับยังไม่ดำเนินการอะไร อ่าก็เตือนเอาไว้ก็พูดตรงๆนะครับนะเพราะว่ามันคือวันนี้อยู่ระหว่างการ เสนอไปที่กฤษฎีกานะครับนะเพราะฉะนั้นการที่รองปลัด ไปทำตัวเป็นกฤษฎีกาเองนี่ไม่ใช่นะครับนะท่านต้องไปดูว่าหน้าที่
งานอัปเดตในส่วนของจำนวนรายชื่อที่มีการเข้าชื่อถอดถอนเนี่ยนะฮะล่าสุดตอนนี้
อืม
แปดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเข้าไปแล้ว
เป้าหมายคือสองหมื่น
สองหมื่น
รายชื่อเนี่ยค่ะที่เขาเปิดปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปชในเว็บไซต์
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท หักพาน ดอทคอม
เนี่ยแปดห้าเก้าเจ็ด
ใช่ไหมซึ่งเป็น
เข้าไปแล้ว
เว็บไซต์ของบิ๊กโจ๊กเออค่ะ
นั่นนะฮะ ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังยืนยันด้วยยังไม่มีแนวคิดนะครับที่จะลงสมัครสว เนื่องจากคุณสมบัติยังไม่ครบเพราะจนถึงวันนี้ยังคงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจถือเป็นข้าราชการของรัฐดังนั้นการออกมารณรงค์ในครั้งนี้ก็เพราะประชาชนเรียกร้องให้ออกมาในฐานะนายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์และผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาชนทุกคนเหมือนกันฮะ
อ๋อยังยังวันนี้ยังไม่ได้คิดเพราะผมเป็นไม่ได้เพราะว่าคุณสมบัติผมไม่ครบนะครับคืออย่างนี้การลงสวเนี่ยจะต้องไม่ใช่ข้าราชการแต่วันนี้ผมยังเป็นข้าราชการอยู่นะครับ
มั่นใจ
อ่าผมยังเป็นข้าราชการเพราะคุณสมบัติผมมันไม่ครบนะครับนะผมยังยังไปลงไม่ได้
ในในในอนาคตมีโอกาสไหมครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวอย่างนี้วันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าผมจะทำหน้าที่ส่วนไหนที่ดีที่สุดเอางี้แล้วกันคือวันนี้เราต้องยึดประชาชนเป็นที่ตั้งนะถ้าผมอยู่ตรงไหนแล้วผมทำให้ประชาชนได้มากที่สุดผมก็ทำนะครับเพราะที่ผ่านมาก็ทำงานให้ประชาชนอย่างทุ่มเทอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับนะถ้าอะไรที่จะตามที่เราเราทำให้ประชาชนได้ทำให้แผ่นดินได้เราก็อยากทำแค่นั้นเองนะครับ
บิ๊กโจ๊กบอกที่สำคัญไปกว่านั้นจะเห็นได้ว่าทันทีที่เปิดโครงการปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปชเนี่ยแทบไม่มีเจ้าหน้าที่ของปปชหรือฝ่ายบริหารของปปชออกมาเรียกร้องคัดค้านหรือเรียกร้องให้เรายุติเลยแต่กลับส่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเนี่ยนะฮะที่ต้องสงสัยว่าทุจริตต่อหน้าที่
ค่ะ
ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงของกรรมการปปชคนดังกล่าวมาเพิ่มเติมให้อย่างต่อเนื่อง
อืม
ไม่คัดค้านส่งข้อมูลมาด้วยซ้ำไปดังนั้นตนจึงอยากเชิญชวนประชาชนไม่ว่าท่านจะอยู่ภูมิภาคใดของประเทศนะฮะท่านก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญในการช่วยการปกป้องไม่ให้เกิดการกระทำความผิดทุจริตคอร์รัปชันในองค์กรของรัฐด้วย
ค่ะอืม
อืม
อันนี้ก็อ่ะยัง
แปดพันกว่าเข้าไปแล้ว
ลงมีเวลาลงชื่อกันอยู่อีกประมาณสักสองสัปดาห์นี่นะคะ
อืม
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมพูดถึงคดีของบิ๊กโจ๊กกันหน่อยนะคะ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสักประมาณวันศุกร์มันมีข่าวออกมา ว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยส่งทนายความไปยื่นถอนฟ้องพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเว็บพนันมินนี่สามสิบรายสามสิบ
อืม
รายนี้เนี่ยถอนฟ้องผบชนด้วยนะคะบิ๊กเจ้าพลตำรวจโททิติแสงสว่างตอนนั้นบิ๊กโจ๊กให้เหตุผลนะคะว่าที่ถอนฟ้องพนักงานสอบสวนในคดีเว็บพนันมินนี่เป็นเพราะว่าตัวเองได้ยื่นสอบกับกรรมการปปชไปแล้ว
ครับ
ยื่นเรื่องนี้ให้กรรมการปปชตรวจสอบแล้วถ้าไปยื่นฟ้องคดีกับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบอีกอ่ะมันอาจจะแบบเป็นการดำเนินการที่ซ้ำซ้อนกันแต่ทีนี้เนี่ยมีคนในแวดวงนักกฎหมายเนี่ยนะคะเขาบอกกับเนชั่นทีวีค่ะเขาบอกว่าอันนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่สาเหตุทั้งหมดแต่สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กถอนฟ้องเนี่ยนะคะ
อืม
อาจจะเป็นบิ๊กโจ๊กเนี่ยเหมือนมองเรื่องของข้อกฎหมายล่วงหน้าคือคาดการณ์ว่าถ้าเกิดคดีที่ตัวเองไปฟ้องเอาไว้กับศาลอาญาคดีทุจริตแล้วมีคำพิพากษาออกมาในช่วงสิ้นเดือนนี้สมมุติว่าศาลพิพากษายกฟ้องนะคะเท่ากับว่ามันจะมีผลทำให้คดีที่บิ๊กโจ๊กไปยื่นกับปปชก่อนหน้านี้อาจจะถูกตีตกลงไปด้วย
อืม
เนื่องจากว่าแบบนี้คุณผู้ชมคะ แหล่งข่าวที่เป็นนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญในคดีเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าสาเหตุที่บิ๊กโจ๊กถอนฟ้องเพราะบิ๊กโจ๊กอาจจะพิจารณาทิศทางของคดีแล้วเชื่อว่ามีโอกาสที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบจะยกฟ้องซึ่งจะส่งผลกระทบกับคำร้องที่อยู่ในปปช.ทันที ก็เลยเลือกเดินตามเส้นทางการร้องที่ปปช.เพียงด้านเดียวเพราะมั่นใจใน connection ของตัวเองมากกว่าอันนี้แหล่งข่าววิเคราะห์แบบนี้นะคะที่สำคัญถ้าหากในคำพิพากษายกฟ้องของศาลอาญาคดีทุจริตไปเขียนบรรยายเหตุผลชัดเจนว่าคดีพนันออนไลน์อยู่ในอำนาจการสอบสวนของพนักงานสอบสวนบชน.โดยชอบแล้ว มันจะมีผลค่ะทำให้คณะกรรมการปปช.ไม่มีอำนาจไต่สวนคดีนี้ในทันทีก็เลยจะต้องส่งสำนวนคดีคืนให้กับพนักงานสอบสวนเท่านั้นอันนี้ก็จะยิ่งส่งผลเสียต่อบิ๊กโจ๊กนะคะทีนี้มีรายงานค่ะว่าเดิมที่ก่อนที่บิ๊กโจ๊กจะถอนฟ้องเนี่ยนะ
อืม ครับ
ในคดีที่บิ๊กโจ๊กไปยื่นฟ้องกับศาลอาญาคดีทุจริตเนี่ยเขานัดไต่สวนในช่วงก่อนสิ้นเดือนนี้อยู่แล้วแล้วก็คาดการณ์ว่าแนวโน้มเนี่ยอาจจะมีคำสั่ง ยกฟ้อง
อืม
เอออันนี้เลยทำให้ทางทนายความของบิ๊กโจ๊กปรึกษากันว่าถ้าอย่างนั้นไปยื่นถอนฟ้องดีกว่าไหม
เอาไงดี
เออไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไปกระทบกับการสอบสวนคดีนี้ของปปช.ด้วยเนี่ยค่ะ
อืม เออนะฮะ
เออก็คือ
เป็นไปได้
อ่านเกมลึกนะ
ลึกเลย <laughs> ลึกเลยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมต้องตามมันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าทุกเรื่องนี่สำคัญและก็สังคมให้ความสนใจกันด้วย
เออ <laughs> อืม